မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉပၼ်ႁႅင်းလၢႆ တူၺ်းၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 1 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 5 ပီၶရိတ်ႉ 2023 ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ထူပ်း FC ၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆး ၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယူႇထုပ်ႉ ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ၼႃႈသိုၵ်းပၢင်တိုၵ်း ၼႂ်းမိူင်းတႆး ၶူဝ်းၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆး လႆႈၺႃး ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတွပ်ႇတႅၼ်း မိူဝ်ႈဢၼ်ပူၼ်ႉပႅၼ်မႃးတင်း ဝၢၼ်ႈၸိင်းႁႃး လွႆတိင်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ မိူဝ်ႈသိုၼ်းၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်း ၵၢင်ၼႂ် 7 မူင်း 30 မိၼိတ်ႉ ၶူဝ်းၶဵဝ်လႆႈမႃးၽႃႇႁိုၵ်ႉသႂ်ႇ ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ယၢမ်ႈဝႆႉ ၽၢႆႇႁွင်ႇဝၢၼ်ႈၸိင်း။ ၶူဝ်းၶဵဝ်လႅပ်ႈမီးလွင်ႈတူၵ်းသုမ်းၼမ်ဝႆႉ ယွၼ်ႉဝႃႈပၢင်တိုၵ်းတီႈၼၼ်ႈၼႆႉ ၸမ်ၸူဝ်ႈမူင်းမိူၼ်ၵၼ်။ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈမႃးႁုပ်ႈၸူး ဝၼ်းလဵဝ် ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈဝႃႈ သဵင်တႅၵ်ႇၵႂႃႇ သၢမ်ၵမ်း သၢမ်ဢွင်ႈတီႈ မိူၼ်ၼင်ႇတၢင်း ႁူဝ်ၼမ်ႉပႃႇၵၢင် သဵၼ်ႈတၢင်းမိူင်းၼွင်လႄႈလၢႆးၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၽၢႆႇႁွင်ႇဝၢၼ်ႈၸိင်း။ ၼႃႈသိုၵ်းပၢင်တိုၵ်း ပေႃးၽႃႇၺႃးၵၼ် ပေႃးႁၼ် ၶဝ်ႁၼ်ႁဝ်းၵေႃႈလီ ႁဝ်းႁၼ်ၶဝ်ၵေႃႈယႃႇ ပၢင်တိုၵ်းသဵင်ၵွင်ႈတႅၵ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းတေမီးၵႂႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၼႄႈၼွၼ်း ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈတေႁူႉလီ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆႉ တေလုၵ်ႉပဵၼ်ၾႆး တႆးတေဢႅၼ်ႇၶဝ်ႈ မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းၶႄႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းထႆး။ ႁဵတ်းသင်လႄႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႃႇ လီၸႂ်တူၵ်းတုမ်ႉတိူဝ်ႉထိုင်မႃးၼႂ်းဢူၵ်း တႆးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ တေသဵင်ႈၵမ်းၼႆႉယဝ်ႉႁႃႉ။ ဝၢၼ်ႈႁႆးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵလႃႉလူင် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆ တႄႉယူႇႁိုဝ်။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ ၵျၢမ်းထူၼ်ႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ မိူဝ်ႈဝႃး ယူႇတီႈဢူၺ်းၵေႃႉ San Pai Mung လႆႈၶီႇၵႃးသေလႄႈ ပူၼ်ႉၵႂႃႇတၢင်း ၸီႉၸေႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ တၢင်းၵၢင်းဢုၼ်ႇ ၽၢႆႇဢွၵ်ႇတဵင်းမိူင်းလၢႆးၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၸၢႆးလၢတ်ႈဝႃႈ တီႈၸီႉၸေႃႉၼႆႉတႄႉ ၸုမ်းဝၢၼ်ႈႁႆး ဢၼ်သိူဝ်ထႅၼ်ႈၶဝ်ဢွၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ လႆႈထုပ်ႉၵၢတ်ႇသေႃး မၢၵ်ႇသေႃး ၽၵ်းတူ ႁူပတႅင် ၵူၼ်းမိူင်း လိူင်ႇၸိုင် သွၵ်ႈတဝ် ယႃႉ ၶူဝ်းၶွင်သေလႄႈ ဢဝ်ဢၼ်မီးၵႃႈၶၼ် သႂ်ႇလူတ်ႉသႂ်ႇၵႃးသေလႄႈ တၢင်ႇတေႃႉၶၢႆ။ ၵွပ်ႈၼႆ တီႈၸီႉၸေႃႉ မိူင်းတႆး ပွတ်းၸၢၼ်းလၢႆးၶႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ เป็นกว่าวันห้ามลง ย้อนทางลาย้อนเพื่อว่าโคเขียวมาเกากวนเมืองเฮาไหลไป จี้จ้อได้จุ่มวันให้เขามาเฮ็ดจวนหมึกจวนเลืองจวนย่าวันย่าเมือง ยื้อดังอาสีเมื่ออ่อนตั้งสีมกาปีหน้าทั้งหลาย เพื่อหอดถึงมาดีจี้จ้อ ปอกทุก ทำเบ็ดหมากโซ่เสียได้เอาคู่ของคนเมืองกว่า อันนี้ได้ ขี่แขก หลายๆข่าวได้ยืนยันหลัดคอเหลียวกันว่าโคเขียวในนาสีโจรเนี่ย มันก็ซ้ำบินโจรอยู่กุ้ยเดี๋ยวมือปานไหล ปีหน้าจาคือเมืองสลอยก็ได้หุบหัน เป็นอย่างนั้นเอาไว้ คำว่า วิก็เขาเลยมาดังกลางอุ่นจอม วานกลางอุ่นในก็ เย็นสี่สี่ มีคนเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย เฮ็ดสังลา กวนอันยามอยู่เจ้านั่น เขามาโต้ต่างเอาคู่ของเขาแสดงเขาวิ่ง คำพองก็หอดถึงดังวานเจียน คำพองก็หอดถึงดังน้ำจาง กำพองก็ถึงมาดังเวียงลายขา อันในวานกลางอุ่นจึงได้เฮา ยามเดี๋ยวใน กวนเมืองอ่อนกันป่ายออกว่าน มีกวนอยู่ปองว่าอีสัง ก็ปองว่าเปลี่ยนบ้านห้ามมือ ห้ามย้อนพลาย้อนโคเขียว ย้อนพงหันสู้ถงลมอันยะหวานเกาเมืองเลืองจึงเลยเฮ็ดผีมรณะงาลายโตเจ้าไต หันเจ้าเนี่ยมันหลีเจ็บใจ ไต้เฮาคาเนี่ยเจือนรอดเย้าในก็เต็มบ่ใส่ใจ แผ่นลิ้นเฮาวันเมืองเฮาวันเมืองไอ้เตียนตีมันตีขึ้น กุยกะซ้ำเบียนวันเก่าเหล่าห้ามกว่าดิดิย้อนมาห้ามจะย้อนคู่เขียววันให้ อันย่าวันย่าเมืองเย่าก็เก้าไตเนี่ย นิ่มจะเอาลองตีสิริปีนอหูปัญญาทั้งหลาย ตีเปลี่ยนวันห้ามมดเยี่ยวย่ำอยู่เนี่ย โคของ กวนเมืองอันไหลปลายพี มือสิงกองเด็ก เขาสัมมาศอกมาเตา ในกุยสินกุยซื่อ ในตึกคนเมืองในเฮือนคนเมืองทุบกากซอ ยา จี้จ่อ ตีเขาไห่แก้มน่ะเนี่ย มันยังเฮ็ดอะพี่น้องเขาวนเลย ลองเมือกมาฮุกค่ายเนี่ยเขาว่ามันในจันมันเตี่ยมเนี่ย กุ้ยกะจุ่มโคเขียววันให้ในเตี่ยมสีนั่นเทียม เขาจะได้นุ่งกวนนำเนี่ย ลายเฮ็ดจันเตี่ยมจะได้หลีนุ่งสิ้น สิ้นอันดีใช้นั่นอันปิ่นดังดอกดังไรเหมือนนำผ้าตรงปีนอร่างไหลเขาในกึ่งงามเจียงนั้น ตีเฮาขาตัวเยาหัน ยากันเนอกวนเมืองเฮา ลายขา แผ่นดินเฮาวันเมื่อใดแต่ กวนเมืองไหลป่าย ไหลกอดไหลผ่านไหลยาน วันที่เจ้า ที่ห้ามเนี่ย ถามมาแต่มันห้ามมาเนี่ยก็ป้อมมือเดียวก็ป้อมมีกวนอยู่แล้วนะ ย้อนสังลา ย้อนดูว่านกเก้ากาลำนางต้านางดอย วันให้มาปั่นมาลงดีเนี่ย ปีดอกทั้งหลาย มาลักมาสวนมาเกา จุ่มเมือกเมือเสียย่าวันย่าเมืองเฮานี่จุ่มวันให้ อันนี้เตียโตยก็เตียเลี้ยงดีสุด มาป่อทุก ผักดู กากซอ ซอกหมดอ่ะทางในไรคู่ของคนเมือง วันกลางอุ่นอันว่าไหนพี่น้องค่ะที่ยามได้ยินกัน กลางอุ่นเอิ่งกลางอุ่นเวียงลายค่ะ เป็นวันเปียงเวียงเหย่อกว้างลีอยู่ลีเศร้าเพียงลินเฮาปอดจันอำพึงอำนาจมาในไล่เปลี่ยนปางตึกนาซึกมองโลกเขียวเพียว คู่ของกวนวันกวนเมือง พี่น้องใต้เฮาที่นั้นไล่วันกันป้ายผัดกดผ่านยางย้อน ไอผีผ่านมาใจ ตีกลางอุ่นให้เสียงซิแน่พี่น้องจะอยู่เข้ามามือเดียวแน่ เสียงกองมันเดียว มันเย็นกว่ากำหนึ่งเยา วายเสียไอหมองนกตูนกกือเขาถอยขึ้น กวยกาคนเมืองเขาคาเนี่ยไว้ใจยัง ตั้มใจลาย อันมีปีมีน้องอยู่ด้านวันเจียงห้า น้ำจางห้าเวียงลายค่ะ เอาถั่วเอากาเสมาตกต่างคู่ของป่าย ยานเฮือนยานเย อันนี้ได้เมืองไต้มันได้ มองนกเขียวดิเมผีมันกวยหมดกะปีนอกเขาค่ะ อยากใจขอบเมืองไทยอันว่านั่นอ่ำใจกำได้ได้เป็นกำละ ย้อนว่ามันเป็นนอนเนื้อเสียเป็นเพื่อนจอมหลุดกินเลือดไตมา58 59ปี อ่ำมีลองกึดยึดลองหมึกมาได้ตึกสืบเข้าใจเสียเฮ็ดกว่า ถามมันได้แล้ว สุริกึดเมื่อ สุริยินเมื่อแล้วลองหมึกมา ลองหุกหายจังได้ มีวันเยอะก็มีตังแต่มันดีขึ้นเลย ป้ออูมัน เอาวันเอาเมืองกว่าขี้ขาดีงาม ปากเปอร์เซ็นต์เตรียมเย่าเนี่ย เมื่อนั่นมันก็ตีมีดังซื้อใจเย่าก็ตีปิงพอใจมัน ปีนอกหูปันเฮียทั้งหลาย อำเป้มอป้อกะ ต้องใจห้านี่กูก็เลยหันนี่ ยื้อเย้าลู่หายตายซึกยื้อกันสภาวะมันมีกองหนังกัน เวกาการนี่ก็ป้อทุกหมากซอ สอกเตาเกาเอาคู่ของคนเมืองเฮาจื้อใน นาสีมันยันกุงเนปิดอยเฮาขาหัน กาปันเนวินตันช่วยเขา กินโวกินควายผิวคู่ของเฮาหันว่าเมึกตึกเปียก กุ้ยกาอันนาสีนันเทียงหลายปุนในจุ่มไอหมองนกเขียววันให้ในกำเหลียว ปีนอกทั้งหลาย เพียวจื้อเพียวคือเพียววันเย่าก็เพียวเมือง อำนั้นก็ เมื่อวันที่29ตีลู่กวยนำไว้หือขยาม กลางเหนือจื้อนาย ตั้งหัวหน้าปากกลางห้า ภายของวันจริงห้า เขาลันว่าวันเหลียวเตียก3ตี เตียก3ตี1ตี3ก็กุ้ยก็กว่านำเย่าปีน้องทั้งหลาย เขาซ้ำได้สืบตายกว่าสิ่งหือ ผีมรณะกวนเมืองไทย จุ่มหมองนกเขียววันให้ ใจมันห้ามันห้องมา ตื้นตีเลยว่ามันกำสือเยา ตากสิกมิ่งไม้มันก็ ขายกินห้าตอนปันอูพี่น้องมันหือพี่น้องทั้งหลายที่นั่นเฮาคาก็ตื้นหันเป็นจึงนั้นเอาไว้ ภายของรองผา ภายของวันจริง มันยากินกะ ใครว่าในเมื่อวันที่29กำในเฮาคามาด้วยคิงสู้ถงลม คิงสู้กลางขนเด่มจะ ปีดอถ่อมี คิงสู้ถงลม มาปั่นปีหลี หิมหอมวานแห่งหนองยาไซ หนองกาวานปังน้ำลือลอย หลามเยอะก็ตันหมอโหลมจะได้ เฮสังลาปั่นกว่าปั่นมา เรียบตีเพียงการเฮียนซึก สู้ถงลม อ่ำเรียบเปียงพอใจอันตึกเลยือกันดังทุ่งวานจิงลอยติ่ง กลางอุ่นหายเสียงย้อนเขามาเป็นมีอจากไว้นำหนา คิงสู้ถงลมเรียบแผนการซึกเรียบตีตึกแข่งก้นเนื้อพื้นดีได้ลาจึงนั้นปีนอกทั้งหลาย คำพองว่ามันไปเมื่อวันให้กุ้ย สู้ถงลมก็ได้ มันตึกปั่นปีปั่นปีเย่าก็หลีอยู่จื้อได้ เพียนการอีสังไปหู้ ย้อนเข้าย้อนขอนย้อนเงินเย่าก็หาเก็บหาตีหายอบกวนเมือง ตาเฮ็ดซึกตาจู้หอมเฮียงตาตึกอาสียัดเอีย เงาลายจุม ก่อการมึกเมื่อวันให้ อันห้องดูกะว่า SSPP โคเขียว လႄႈတင်းၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆးၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇလႅပ်ႈလွတ်ႈႁေ တူၺ်း သူႉထူင်လူမ်း ၽႅၼ်ၵၢၼ် လွႆလၢင်ႇ တၼ်မွၵ်ႇႁူဝ်လူမ်း ဝၢၼ်ႈပၢင်လွင်ၵႃး ဝဵင်းလၢႆးၶႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းတိုၵ်ႉၶႂ်ႈမီးလွင်ႈမီးတၢင်းသေ ယိုဝ်းယူႇ ပႆႇပေႃးၸႂ် တေယိုဝ်းႁႂ်ႈမၼ်းလႆႈ။ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၶတ်းၸႂ်သေလႄႈ ယွၼ်းဢၶႂၢင်ႉလီဢူႈၶဝ် တႆးမူႇၶူဝ်လမ်ႁႃႉ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်လႆႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ ၼင်ႇႁိုဝ်မၼ်းတေမႃးယူႇလႆႈ ၽၢႆႇၸၢၼ်းတၢင်း ၼင်ႇႁိုဝ်သူႉႁႃႈႁူၺ်ႈ သူႉထူင်လူမ်း တေဢဝ်ၵႃးႁူၵ်းမၢၵ်ႇ 12 မၢၵ်ႇ တေႃႉတၢင်ႇ ယႃႈယွင်ႇယႃႈမဝ်းၵမ် တင်းၼမ်လႄႈတင်းလၢႆ လႅၼ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်းမိူင်းၼွင်လၢႆးၶႃႈ။ မၼ်းၶႂ်ႈလႆႈသဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ၼႆႉ ယႃႇႁႂ်ႈမီးဢႃႇသီႇၶဝ် ပၵ်းသဝ်းယူႇဝႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉႁိုဝ်ၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်လႆႈယူႇၵူၺ်းၼႆႉ။ ဢၼ်ၼႆႉ သူႉလူမ်းႁွၼ်ႇ သူႉထူင်လူမ်း လႅပ်ႈၶႂ်ႈလႆႈသဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ၼႆႉ တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈ။ ဢမ်ႇၼၼ် ဢူႈမၼ်းၸေႃးမိူင်း သင်ႇမႃးႁဵတ်းၼႆလႄႈ ဢၢႆႈ မႂ်းၶႂ်ႈလႆႈဢီႈသင် ၵဝ်တေပၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်လႆႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ သူႉထူင်လူမ်း ၵိူတ်ႇမႃးၵေႃႈ ၼၵ်းၼမ်ႉၼၵ်းလိၼ် ယႃႉဝၢၼ်ႈယႃႉမိူင်း ဢမ်ႇမီးၽွၼ်းလီသင်တႃႇ ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈတႃႇၸိုင်ႈတႆး။ သူႉထူင်လူမ်း ပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်သေႃႇသူၼ်း ၵေႃႉဢၼ်ပဝ်ႇႁူၸဝ်ႈပၢင်ႇၾႃႉ ၶိင်ႇတႃႉတိုၵ်းတေႃး လူဝ်ႇၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈဢိူဝ်ႈ ၸုမ်းၶူဝ်းလၢႆးၶဝ် ၸိူင်ႉၼၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ သူႉထူင်လူမ်းၼႆႉ ၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်းတင်းလၢႆ ၸွင်ႇႁူႉႁႃႉ။ သူႉထူင်လူမ်း ယၢမ်းလဵဝ် ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်သူႉႁႃႉ ဢမ်ႇဝႃႈတေပဵၼ်ၽူင်းႁၢၼ်ႁႃႉၼႆႉ ၶဝ်လႆႈၸႂ်ၵၼ်လီၼႃႇ။ ၵႂႃႇတီႉၵႂႃႇၺွပ်း ၵႂႃႇၸွၵ်းဢဝ်ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၺွပ်းလိပ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႆႉ San Pai Mung ၼႆႉ ဢုပႃးလွင်ႈ ၵျွၵ်ႉမႄး ပွတ်းဢွၼ်ႇတွၼ်ႈၼိုင်ႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ မိူဝ်ႈဝႃး ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈမႃးဝႃႈ ၺွပ်းလိပ်းဢဝ်ႁႄႉ မီးၵူၼ်းထဝ်ႈၵေႃႈၺွပ်း ၺွပ်းဝႆႉ ႁဵတ်းတူဝ်ယိူဝ်ႇ ၺွပ်း တႃႇႁႂ်ႈလုၵ်ႈၶဝ်မႃးပုတ်ႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ ဝၢၼ်ႈႁႆးၸႂ်ႉလၢႆးမိူၵ်ႈမႂ်ႈၸိူင်ႉၼႆသေလႄႈ ၺွပ်းၵူၼ်းမိူင်းဢႃႈ ယၢမ်းလဵဝ် ၶဝ်ဝႅတ်ႉ ၶဝ်ဝႅင်ႈ ၶဝ်တီႉ ၶဝ်ၺွပ်း ၺွပ်းလိပ်း မၼ်းလႆႈႁႃႉ ဢမ်ႇလႆႈႁႃႉ ဝႃႈၼၼ်လႄႈ San Pai Mung ၶႂ်ႈဢုပ်ႇပၢႆး ၵူၺ်းၵႃႈ မိူင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉတႄႉ ပေႃးပၢႆႈၵေႃႈ ပၢႆႈတၢင်းႁိူၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးပၢႆႈတၢင်းႁိူၼ်းၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ႁူဝ်ၼပ်ႉတႆး ဝၢၼ်ႈတႆးၵေႃႈ ႁၢမ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼမ်ႉမိုဝ်းၵေႃႉလႂ် ၽႂ်ႁဵတ်းလႃႇ သူႉထူင်လူမ်းလႄႈ ၸုမ်းမွင်ႇၼူၵ်ႉၶဵဝ် ဝၢၼ်ႈႁႆး ၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ မိူင်းတႆးတေပဵၼ်ၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ။ ႁဝ်းႁၼ်ဝႃႈ ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၺႃးၽႅၼ်ၵၢၼ်ၶႄႇမၢၼ်ႈလႄႈ တပ်ႉပွင်းၸူႉၶဝ် ႁၢင်ႈႁႅၼ်း ႁဝ်းလႆႈႁူၼ်လင် ၵူၺ်းၵႃႈ กวนเมืองซ้ำไล่เอียง ไล่ไหวไล่ปลายไล่กว่าง ปอเฮาตัวขึ้นในปืนดีอันอาสีเขาถอนซื้อนั่นกวนเมืองอย่าผืดขานใจ เตี้ยว่า สีป้อน้ำตู่จอกเมน้ำหลัง เมืองกึ่งจะไหนพี่น้องเฮาค่ะว่นด้วยลีว่า อันอาซีคนหลังปานนั่นอำจะว่ามันดีกัดเย็นเป็นพรลีดากวนเมืองจึงนั้นเอาไว้ กวนเมืองตกงาลายลิบหลงย้อน โคเขียววันให้ผิวได้วันเหมือนไหน มซากสา หนา ซึกโคลายเขาปิ่นจุ่มลุกขึ้น อะไรกูก็ว่าผู้ดี มีลักนำเยียงอันเตียโตยก็เตียกเลียง ในทางการเมือง เข้มเข้ม มันใครหัน กับนั้นแน่ มันยิบขี่ขี่ยิบว่าว่ายิบวันให้ วันให้ซ้ำยิบคิงก้างคิงหิงนะมึงใดป้อทุบผิด คาแหมตาย ปีหน้าทั้งหลาย กับนั้นแน่เพียนการแต่ได้มวยได้ในมันมาเป็นคักเป็นตอนในเปิ้นวางแผนดีนะ ปีน้องเขาวนตัวตีละล่ะในเมื่อนั่งไม้พุ่งตาพุ่งเกี่ยวเขาวันเมื่อได้ ดักสิกมีไม้ลอยสามหอย นักกา กูก็หันดี จิกโหดอปลายดินตาพุ่งเกี่ยวเผาซื่อปัน เฮาตัวดีในเฮาก็ฮู้ ตัวดีในเฮาข้าก็บอกใจ ว่าเขามีอูเทาก็ใหม่เลี้ยงรู้รู้ล้อมตัวถึงเต็มทวนเนอ อาซีของสีเอาขึ้นถึงได้ วันเมื่อได้ จอมหนังเสียนดังเจ้าเก่ามีแหล่ละตีคนเมืองคัดใจเสยเฮ็ดกว่า เว้ยน่ะ พี่น้องเฮาก็หันอยู่ว่าปอมาแตกสัตว์ปอไหนสือตัวเหลียวหมาผงสีมกาโคมบาควายเขามนสั่งสีจื้อไหน ปอหอกมันไว้ เสือนั่นตาได้อยู่รอดอยู่ไรแต่ได้เฮ็ดถือละรู้ไรโมอยู่อ่ะ รู้ไรเลียดรู้ไรเพียดรู้ไรหางเฮียน รู้ไร หาลายมันสีแต่ได้อยู่รอดไร เสือดูไรเพราะมันอยู่ไรก้นเมืองอยู่รอด พอเสือดูไรอ่ะมีเย้า ก้นเมืองเฮาข่าตีฮอด ฮอดเมืองไทยสิมกาได้ฮอดกับปางหลายป้า ฮอดต้นตีสิมกาได้ฮอดกับดัง ตากุ้งปางหลายป้าเนี่ยปีดอทั้งหลาย ก็ในแรกตีปึ้งของคนเมืองได้เลยลื่นสุด ยามเดียวอันหมองนกเขียวเพียวมุ้ยได้อยู่วันเมื่อได้ ปอโคลายขี่ไรก็ขี่ ปอโคลายขี่ก้นเมืองไรก็ขานใจ ปอวันเจียงไหนในเสียงไรเมืองเจ็บใจเจียงคือลา ปีหน้าทั้งหลาย ย้อนไข่นี้หนึ่งว่า เมื่ออ่องซานเป็นธรรมดาประธานาธิบดีเนี่ย NCA ၼႆႉ ၵိုတ်းတိုၵ်း ႁဵတ်းသင်လႄႈၵိုတ်းတိုၵ်း ၶႂ်ႈမိူင်းသုၵ်ႉၼၼ်ႉ လူင်းလၢႆးမိုဝ်းမိူဝ်ႈလႂ်လႃႇ ပၢၼ်တဵင်းသဵင်ႈ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ႁဝ်းႁၼ် ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ မီးၵႃႈမီးၶၼ် ၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်ယူႇမိူင်းထႆး ပွၵ်ႈၶိုၼ်းမိူင်းတႆး မႃးႁဵတ်းသၢင်ႈႁၢင်ႈပွင် လွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၶိုၼ်း ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိၼ် တႆးဢၼ်ယူႇၼႂ်းမိူင်းထႆးၵေႃႈ ပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်းၼမ်ဝႆႉ ၵူႈၵေႃႉႁူႉလႄႈ NCA ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လၵ်ႉလွမ်လွမ်ဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈၵဝ်ႇလဝ်ႈႁၢမ်း ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ မၼ်းတေၵိုၼ်းၶွၼ်ႇႁူဝ်ၼပ်ႉႁဝ်းတေၼမ်မႃး မိူၼ်ၼင်ႇမိူင်းပၼ်ႇ ဢၼ်ႁၢမ်းဝႆႉ 33 မူႇဝၢၼ်ႈ ၵၼ်ႉၵၼ် မၢၵ်ႇၶိူဝ်ၸေႈ ဝူဝ်းလၢႆး ႁူၺ်ႈၸွႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈလၢႆလၢႆဝၢၼ်ႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ ထၢင်ႇဝႃႈ ဝၢၼ်ႈတေၵိုၼ်းၶိုၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလၵ်ႉလွမ်လွမ်ဝႃႈ NCA ၵိုတ်းတိုၵ်း ဢမ်ႇယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီတႃႇႁဝ်း ၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ လႆႈပွၵ်ႈၶိုၼ်း ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၸိုင်ၸႂ်ႈ တႃႇႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းၼမ်မႃး ယႃႇႁႂ်ႈဝၢၼ်ႈလႆႈႁၢမ်းထႅင်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ႁႃပေႃးႁႅင်ႈထႅင်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈမၢၼ်ႈႁႃႉ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်မႃးလမ်းၵိၼ် ၶူဝ်းၶဵဝ်မႃးႁဵတ်းၶဵၼ် ၶူဝ်းၶဵဝ်မႃးႁဵတ်းၵလႃႉမူၺ်ႉတႆး ၽဵဝ်ႈတႆး။ ပွင်ႇဝႃႈ ၸုမ်းမွင်ႇၼူၵ်ႉၶဵဝ်ဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆႉ ပဵၼ်မိုဝ်းသၢႆႉမိုဝ်းၶႂႃၶွင်မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇ လုမ်းလုမ်းယဝ်ႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ယူႇၽႂ်ယူႇမၼ်း ဢမ်ႇၶဝ်ႈႁူမ်ႈ RC ၶွင်ႇသီႇဢဝ်ၶိုၼ်းၸိုင်ႈတႆး ၽဵဝ်ႈပႅတ်ႈ မွင်ႇတွင်ႇတွႆႇဝၢၼ်ႈႁႆး ၵမ်းၼိုင်ႈ ပေႃးၼႆတႄႉ တႃႇတႆးတေယူႇလႆႈ ႁၢႆၸႂ်လႆႈ သၢၵ်ႈသၢတ်ႇ ႁဵတ်းၵၢၼ် တႃႇၽႅၼ်ႇလိၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵႅတ်ႇၶႄၶိူဝ်းႁဝ်းလႆႈ ဝၼ်းတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ တေယၢပ်ႇဝႆႉ။ တႆးယူႇတီႈလႂ် ယႃႇဢဝ်တူဝ်လွတ်ႈ၊ တႆးယူႇတီႈလႂ် ႁႂ်ႈမေႃပွင်ႇၸႂ် ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၵၢၼ်ဢၼ်သူၸဝ်ႈလူဝ်ႇႁဵတ်း မီးထႅင်ႈဢိူဝ်ႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ယွမ်းသုမ်းယဝ်ႉႁႃႉ၊ ယွမ်းၵၢၼ်ႉယဝ်ႉႁႃႉ၊ ဢမ်ႇလိုပ်ႈၶူဝ်းၶဵဝ် ဢမ်ႇၽဵဝ်ႈမၼ်းယဝ်ႉႁႃႉ၊ ဢၢႆႈသူႉလူမ်းလူင်ၼႆႉ တေပွႆႇဝႆႉၸိူင်ႉၼႆႁိုဝ်။ ၾၢၵ်ႇပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆ ႁႂ်ႈလႆႈဝူၼ်ႉၸွမ်းၵၼ်တီႈၼႆႈဢဝ်ဝႆႉ။ ဢၼ် San Pai Mung မႃးလၢတ်ႈၼႆႉ လွင်ႈတႄႉ ဢၼ်ပဵၼ်တႄႉ ဢၼ်မီးလႄႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၽဵဝ်ႈႁဝ်းယူႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ ယႃႇလိုမ်းသျႄး ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိုၼ်ၽႄႈပၼ် လၢႆးၵၢၼ်ဢၼ်ၼႆႉ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။